อะไรอะ อะไรยิงเป็นหรือเปล่าค่ะยิงเป็นหรือเปล่าฮะ ต้องให้สอนต้องให้สอนประจำประจำ เอาฟาร์มของเอาฟาร์มของ กระเป๋าปีกกระเป๋าปีกกระเป๋าปีกไว้วอสวยก็มา reload กระสุนนั่ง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  ดันไอวอมาสู้ไม่ได้ถอยก่อน I am Batman ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ผมว่าเกมนี้ผมก็ตายว่ะ <laughs> มันเก็บปืน มันเก็บปืนมันเก็บปืน มันเก็บปืน Yes เฮ้ยปั๊บโอ้โหเป็นไงเป็นไง เป็นไงงงเป็นไก่ตาแตก ผมว่ามันมีคนอยู่ฝั่งนู้นฮะ ทุกคนเชื่อผมปะไม่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งนี้แหละไม่ฝั่งนู้นหรอก ทุกคนเห็นว่ามันมีคนยืนอยู่ข้างตู้คอนเทนเนอร์น่ะเห็นหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ นึกว่าจะเจ๋งกว่านี้โอ้โหเอ้ยพี่แค่อ่อนให้ นี่ไงไม่โอ้โหมอนตี้ นึกว่าจะเจ๋งกว่านี้ครับน้องๆนี่คือเขาเอาจริงแล้วใช่ปะผมเก็บกระสุนก่อน อุ้ย คามันหายากกว่างั้นเล่นคาก่อนทุกคน Barrett เอาไว้ที่หลังก็ได้ครับ Barrett มันหาง่ายคามันหายากไง แต่เราเล่นคาก่อนเนี่ยผมชอบชุดนี้มากเลยอะ I am Batman เป็นไงโอ้โหนี่ต้องดูท่าอย่างนี้ เหมือนเท่อะครับ ใครเป็นคนออกแบบท่าอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ย อะไรอะ อะไรยิงเป็นหรือเปล่าค่ะยิงเป็นหรือเปล่าฮะ ต้องให้สอนต้องให้สอนประจำประจำ เฮ้ยมีคนขับรถ ขับรถหรอขับรถหรอ ขับรถหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ดาวไปหนึ่งดิดาวไปหนึ่งดิ ต้องให้สอนต้องให้สอนต้องให้สอน หุ้ยมันดันเหรอ ดันด้วยวะ โอ้โหถ้าเป็นบาเลตนะ หายแล้ว วิ่งวู้ฮู้ แตกแตกลุกนั่งลุกนั่ง โอ้แล้วคาด้วยอ่ะโอ้โหอย่างเกลียดปืนนี้เลยระยะใกล้ คือปืนนี้ระยะใกล้มันห่วยอ่ะ <laughs> มันไม่เหมือนบาเลตที่แบบยิงทีเดียวแล้วเปิ้งไปหวันเลยอะไรเงี้ย เอ้า เอาหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ ฟุกจริงๆเลยกูรอดไปได้ไงวะเนี่ย อย่าต้องให้สอนอุ้ยนี่ไงบาเลตแต่ไม่เอาครับบาเลตมันหาเดี๋ยวหาเล่นเกมหน้าเอา เกมนี้เราเล่นเป็นปืนนี้แหละ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยมี inhaler เลยว่ะ เอา inhaler ก่อน อ่ะสองอันเจอแล้ว ไม่มีลูกซองสั้นเนาะ ระยะใกล้นี่เล่นไม่ได้นะ ต้องวิ่งหนี นี่ก็ไม่มี มา ไม่มีไม่เป็นไร ได้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเสียงปืนบั๊กเสียงปืนมันต้องอยู่แถวนี้ทุกคน มันเป็น Free Fire มัน bug ครับทุกคนเวลามีคนแบบยิงปืนแถวๆนี้มันจะได้ยินเสียงเว้ยทั้งที่เรายังไม่เจอหน้าเลยนะ มันจะต้องอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นปะ ดาว อุ้ยโอ้โห มันเขี้ยวว่ะมันเขี้ยวจริงๆเลย นี่กล่าวว่าตั้งใจซ้ำแล้วนะ เฮ้ยขวา อุ้ย ไม่หมด reload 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 ซ้ำไปบอสวยโอ้โหกระแตก ยิงยิงสวยซ้ำอุ้ยหลบซ้ำซ้ำสวยปุ๊บปั๊บวิ่งมาซ่อมเกราะปุ๊บปั๊บวิ่งออก อ้า มึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงเป็นใคร ปั๊บ ปั๊บปั๊บสวย สวย หัวแตกโอ้โห โซลหน้าตายไป มาจากไหน กระเป๋าปีก ปล่อยไปก่อน เอาฟาร์มของเอาฟาร์มของ กระเป๋าปีกกระเป๋าปีกกระเป๋าปีกไว้วอสวยกลับมา reload กระสุนนั่ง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  ดันไอวอมาสู้ไม่ได้ถอยก่อน มันไม่มีลูกสองสั้นอุ้ยใครน่ะ เจอศัตรู สับหนึ่งสับสองสับสองไม่ออกสับหนึ่งไว้วอก่อนแป๊บนึง รู้สึกว่าปืนจะบักครับทุกคน วิ่งก่อน กดดีเลอร์ไป ปึ๊บปั๊บนอนซับเกราะปึ๊บปั๊บวิ่ง เฮ้ยมีคนไว้วอก้างข้างหูข้างหูสับหนึ่งสับสอง สับสาม สับสี่สแนปอีกไหมสแนปอีกไหม ไว้วอมีคนเข้ามาแจมยิงหนึ่งสองสามสี่ไม่ดาวโอ้โห อย่างครับเนี่ย reload ก่อนปึ๊บปั๊บ มีคนดันให้วอมา กดห้าหน่วงระเบิด ปาระเบิดไป ระวังปาระเบิดไป ยิง สวยดาวหนึ่งสับหนึ่งปึ๊บสอง แอคไปหนึ่งที ก็ได้อยู่นะ ถือว่าสวย15 คิว หรอมหรอม แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู